อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวเกมไซอิ๋วกันต่อนะครับตำนานไซอิ๋วเกมจีน โอเค ชัดเจน ส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ สามารถโหลดแอป WeChat นะครับ เพื่อทำการล็อกอินเข้าเกมได้เลยนะครับ เมื่อกี้ไปอาบน้ำแปรงฟันมานะครับ เดี๋ยวประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็นอนนะครับ วันนี้ขอทำคลิปเล่นเกมกับน้องๆก่อน โอเค เดี๋ยวไปดูที่หลีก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 คนก่อน ระบบตัวละครกันนะครับ สวมเสื้อก่อนแล้วกัน
还有这里哦。
เอ่อ จะเป็นเกมข้าม stage แนวแนวเดิมที่พี่เคยรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวมันบังคับให้เข้า stage เดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้อยู่ map สวรรค์นะครับ อยู่ map สวรรค์ตอนนี้ แนวแนวคิติก้านะครับ ข้าม stage อะไรพวกนั้น ค่าพลังก็เอามา พี วี พี มาต่อสู้กัน แต่เรื่อง skill เนี่ย จะสวยหน่อย เพราะออกไปทางแนวจีน skill แบบนี้พี่ชอบมากเลยนะครับ สวยงามมาก มันดูอลังการเป็นกำลังภายในดีนะฮะตอนนี้ก็ต่อสู้กับพวกนักรบสวรรค์อยู่ ยังไม่รู้ใครเป็นใคร ชื่อก็อ่านไม่ออก แล้วก็ตัวละครก็เอกลักษณ์ค่อนข้างดูไม่ออกเหมือนกัน skill แรงมากครับ skill เนี่ยโอเค เดี๋ยวให้มันข้าม stage ให้ไปโหมดฝึกซ้อมไม่เรียบร้อยก่อน เล่นไปดูกราฟิกไปพร้อมกันนี่แหละ
哇，看上去棒呆了呢。
อ่า อันนี้เป็นช่องเก็บของแล้วก็ตัวละครนะครับ นี่ skill skill นี้ยังไม่แน่ใจว่าจะอัปดีหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ข้ามขั้นไปมันน่าจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนโหมด เนี่ย ตามเลเวล แต่ก็ต้องอัพแหละครับ ไม่งั้นจะเอาอะไรไปสู้ ตอนนี้อัพได้ อัพได้แค่นี้ตอนนี้
别紧张，
โอเค ระบบอื่นยังไม่เปิด
再玩一下就可以开启了哟。
อืม ทางซ้ายมือจะเป็นโปรไฟล์ของ WeChat นะครับ มันให้เข้า stage อีกแล้ว ไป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  เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรพลาด skill นี้แรงมาก กราฟิกทำมาโอ้โห สุดยอดครับ จินตนาการถึงสวรรค์ได้เลย เลเวลสิบน่าจะมีพรรคพวกมาเพิ่ม เพราะว่าซ้ายมือเนี่ย ช่องล็อกอยู่ เหมือนตอนแรกที่มาให้มาสามตัว ก็น่าจะเหมือนเกมทั่วไปครับ ข้าม stage สะสมตัวละคร
造型被打破后，可用挑空技能来挑空造。
เดี๋ยวมีเกมหนึ่งครับ แนวข้าม stage แล้วก็ MOBA คือเล่นคล้าย แอล แอล คล้ายฮอน เล่นบนมือถือ ภาพสวยมากครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันได้ เดี๋ยวอัพพร้อมกับคลิปหงอคงนี่แหละ เดี๋ยวจบเกมนี้พี่น่าจะไปตี MOBA ต่อ เพราะสนุกมากนะครับ
新功能开启了。
โอเค ได้อะไรมาดูสิ รองเท้า
告诉你个小诀窍，洗练可以让你的装备更厉害哦。
อ่าใช้รองเท้ามา มาบวก status ชนิดเหมือนกันนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ของกิจกรรม เฮ้ย น่ารักว่ะ แพนด้า แพนด้า อันนี้น่าจะต้องเติมเงิน มี quest เอ่อ รับเพชรไปเลยอ่า แล้วก็อันนี้เพื่อน น่าจะเพื่อนละมั้ง อ่า ซ้ายมือนี่ อะไรเอ่ย น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับซ้ายมือ ตอนนี้กำลังหาตัวตั้งค่า ตั้งค่าระบบ อ่า น่าจะตรงนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อ่านไม่ออกเลย เดี๋ยวเดินสำรวจหน่อย อ๋อ อันนี้คือ คือว่าถ้าใครจะสู้ ต้องกดปุ่มต่อสู้แล้วก็เข้ามายังวาร์ปตรงนี้ แล้วก็เข้า stage อ่ะไปไปไป ไปสู้กับบอสก่อน เมื่อกี้ไปกดมัน
他身后有石。
บอส กระจอก
年轻的妖族英雄身陷包围，此时一道宽大的僧袖兜天而来，将他们带离南天门。
เรียบร้อย
新功能开启了。
แหมว่าแล้ว แต่พวกไก่
巨灵可以解锁变身，拥有更强大的战力。
อันนี้รับฮีโร่ชัวร์ๆ เออ อัญเชิญฮีโร่จากสวรรค์จุติ มาแล้ว เทพหลีจิ้งหรือเปล่านี่ อันนี้แชร์ ไม่ต้องแชร์ ได้มาละ หนึ่งตัว
太好了，快去用新变身战斗看看吧！
อันนี้น่า น่าเปิด น่าเปิดฮีโร่นะครับ อ่า เดี๋ยวสวมใส่
三星通关可以获得复活奖励哦。
อ่าตั้งค่า ตั้งค่าเพื่อนก่อน
灭我何用？不见狂骄。
อ๋อข้ามมาเมืองใหม่ละ โหมดตัวประกาย น่าจะต้องมาเจอกับตัวประกายแล้วก็ปราบตัวประกายตามเนื้อเรื่องแล้วมั้งครับ ไม่เท่ไม่เท่สู้ซุนหงอคงไม่ได้ ตีแรงดีครับแต่ว่า เทพลีจิง หงอคง skill แรงแต่ว่า อ่าเดี๋ยวใช้ ลีจิงหน่อย บอสอะไร อืม skill ฟันต่อเนื่องมันเลยฮะ เรียบร้อย
点这里哦，
อืมฮีโร่ตัวใหม่
点这里哦，
อ๋อไม่ใช่
没有神将的天界，其实不堪一击。
还有这里哦，请继续点击这里。
อ๋อใส่ของ
点这里，装备超强必杀技。
游龙一掷，乾坤破。
หลักๆตัวแรกน่าจะเป็นตัวที่ ให้มานะครับน่าจะมีโหมดซุนหงอคงในร่างอื่น
释放必杀技，输出超强伤害。
อ่าถ้าไม่ตาย skill สวยมากท่วงท่าลีลา จินตนาการได้เลย อ่าได้มาละ แรกๆก็คงต้องเดินตาม quest แหละครับ
点这里哦，请继续点击这里，干得漂亮！看到小红点都可以点点看，
โอเค
会有惊喜哦。
รับของรางวัล กราฟิกตอนรับรางวัลยังสวยงามเลยครับ ไปดูสำรวจเมือง อยู่เมืองสวรรค์ ดูเพื่อน คนจีนทั้งนั้นแหละครับเล่นอยู่ ภาษาจีนทั้งนั้นเลย ที่เห็นเห็น คนเล่นเยอะดีครับมีลานประลอง โอ้ มีการประลองด้วย ใช่ เอาของมารวมกัน เพิ่ม option อัพ skill โอเคครับ ลาไปก่อนครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมตำนานไซอิ๋วนะครับ ใครชอบเกม แฟนตาซี เกี่ยวกับตำนานซุนหงอคงไซอิ๋วอะไรเงี้ย โหลดเล่นได้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ